สบายดีบัสกุสุคนนะจ๊ะมื้อนี้ บรรยากาศเศร้าๆมาเข้าป่าหาหน่อไม้ มากับแม่น้องเกดเนาะ
สบายดีพี่น้อง หาหน่อไม้น้ำเดียวเด้อ หาหน่อไม้น้ำมือนะ
กำลังสิเข้าป่าหน่อไม้ตอน ข้างในโผยแคมห้วยโผ เข้าก่อน เข้าก่อน ไม้คอเด้อนะ เห็ดคอเกาะ ตอนนี้กำลังเข้าป่า เบิ่งน้ำหมอกลงพี่น้อง ข้าวอยู่ใหม่ๆไปตกค่ะ ฮะ นะไปเอาน้ำมันลายนะ มาฮอดกอหน่อไม้เลยพี่น้อง หน่อไม้ย่าเขาก็ดึงหักเอาไม้คอก็เอา
ไม่เป็นนอนพี่น้อง
กองเว้นแล้วจะปองเว้น เกาะเกาะ ยาวพอจักอ่ะนะ เอามันหักเลย
เอาไปยาวก็ดึงลงแล้ว
มันหักเลยโอ้ยโอ้ย ไม้อย่างนั้นมันหัก โอ้หักละ
ห้องบ่ได้ไหม
หักเลยดิลงนะบุ ลงนะบุ โอ้ ไม้คออันเดียวเดียว ยาวโพดนะฮะบ่เอา ไม้นะมันจะหักหาคาน ตัดยากได้ เอาตัวมันต่ำไปนะตัวต่ำก็มี เดี๋ยวน้ำไม้นี่พี่น้อง สะท้อนแดด เดี๋ยวสิพาไปเปิ่งทางบนมัน ได้ เรียบห้วย เรียบห้วยเด้อพี่น้อง พี่น้อยนะพี่สังล่างย้อยมาทำมันง่ายๆพี่ เข้าป่ามานี่ ป่าหาหน่อไม้ ป่าหน่อน้อยมันคมมาลายสังล่างอยู่ตรงนี้ โอ้ หน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้หน่อดินแล้วบ่มีแล้วยามนี้ หน่อไม้พอดีแกง เดี๋ยวต้อยสียื้อฮักอ่ะ โอ้ย ยื้อกันยากยากนะพี่น้อง เดี๋ยวทั้งนี้กอนี่ลายขนาดเลยหน่อไม้ สังล่างอยู่ แล้วก็เสียงน้ำ อ๋อเพิ่นยังไปเอาทาง น้ำมาเอาก่อนนี่นะ ทำไมนะ อืม หักเอาก็บัดเลย ลึง
เนี่ยมันดี
ไปตะลึงตรงลึง เออปะละ เกาะละหาจะเปาะอ่ะ หน่อน้อยมันน่ะ คักซะนะฮะ คือชีคือชีอ่อนนะอ่อนแต่นั่นนะเอียง ไม่คอกันอันเดียว นี่ เออเออยุง ยุงลายได้พี่น้องเดี๋ยวน้องต้อยชีปอกนะพี่น้องให้แม่โควิดเปิดเกาะหน่อไม้ก่อน หักตบมันมัน อ่านเชฟลงมาละ
ดิทานดิทานซับคอ
หน่อไม้เฮา หน่อไม้ยาว ชับลงมาอีกละ กอหนึ่งลายเลยกอหนึ่งลาย มาเด้อมาเอาหน่อไม้นำกันบุชกูทุกคน หน่อไม้เฮาเกาะก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ส่วนแม่โควิดเพิ่นก็ยังเลาะหาเกาะหน่อไม้อยู่ ส่วนตัวก็สิมาปอกใส่ถุง ถุงพายสองถุงมา สบายดีอีกเทื่อพี่น้อง ปอกหน่อไม้บานเลย หน่อไม้กระสะ เอามือเฮ็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้ส้มให้กิน กินยามลงเกี่ยวข้าวว่าไม่ได้กิน แล้วเอามาแกงน้ำ แกงสวย อืม ตัวนี้เริ่มอยากอันนั้นแล้วเนาะ โอ้ยเน่าแล้วตัวนี้ ทำไมยามนี่มันอยากนั่นละ เริ่มสิบอยากมีแล้วพี่น้องทำไม เด้อปอกน้ำไม้น้ำกันเด้อจ้า เขาก็สิปอกรอดเลยเอามือเพราะว่ามันหนัก ไกล ย่างมาแต่เช้าพุ่น ข้าวภายในกิน ส่วนแม่เฒ่าลี่ก็ เอาหลานอยู่เฮือน เอาโควิด งามขนาดเลยพี่น้อย หน่อมัน แกงคือสิแซ่บ เอาผ้ามา มาตัดไม้ อ่อนๆตัวหน่อน้อยนี่นะ อ่อนเลย เต็มซองถุงผ้าไปเลยจากเมื่อสวน้อง อ้าว อ่อนคักเลยพี่น้อง เอามีดเข้าๆเนาะมาปอกคือสิคัก อ่อนคักเลย เนี่ยเอาผ้ามาเนาะมาพันไม้พันไม้ คอไม้พันเอาไม้เฮ็ดคอ ไกลห้วยห้วยน้ำ ตัวน้อยๆนี่พอดีแกงนี่ พอดีเอาเมื่อแกงนี่ แกงกินตอนสวย หาข้าวป่าข้าวดงพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน โควิด หน่อมัน ใครอยู่แต่เช้ายุงบ่ค่อยหลาย ถ้ามาสวยแล้วยุงหลาย หน่อไม้งามงาม อืมแก่แล้วนะ นี่ก็แก่แล้ว เอาบ้องมัน โอ้ยยุงยุง หน่อไม้กระซะอันนี้บ่แม่นหน่อ <coughs> บ่แม่นหน่อไม้ไผ่หน่อไม้กระซะ หน่อไม้มันก็สิมีสองชนิดเด้อพี่น้อง ส่วนหน่อไม้กระซะอันนี้มันสิแซ่บกว่าหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อ วิธีเอาหน่อไม้เด้อพี่น้อง <laughs> ขึ้นฮักเอา โอ้ วีลงมา โอ้ หน่อใหญ่เลยพี่น้องเพชรหน่อเผา
ตกลงนี่แหละแอบเลยละ
แหนงมันก็มีทางหลังฮะเอามือแกงแหนงมัน โอ้ โน่นนั่นเนาบ่โน่นนั่นนะ เนาก็ยากว้าว ในในทางลงมาหาแหนงมันน้อยงามแท้ อ่อนไต่ไม้ขึ้นเด้อพี่น้องไม้เขาเจ้าอัน ตัดแล้วไต่ขึ้น มันยังมีอยู่นะไม้ค่ะ วีลงมา วีลงมาด้วยนะไม้น้องต้อยกระโปงอีลุ่ม ตอนนี้เราก็มาห้อนเฮือนแล้วเด้อพี่น้อง หน่อไม้ที่เราหาได้เต็มซ้ำใหญ่นึงพี่น้องเนี่ย แล้วเราก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ถงเว้นกิน เด้ ส่วนหน่อน้อยๆมันนะสิเราก็สิเฮ็ด แกง ต้มแกงพี่น้อง ส่วนนี้ก็คือหน่อไม้เผาของเฮาหน่อไม้ยาวเฮาสิมาเฮ็ดหน่อไม้เผาเนาะพี่น้อง เผาแล้วเฮาก็เว้นซุปกิน คลิปนี้ก็ บ่มีอย่างหลายพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม น้องต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้า คลิปนี้กลับมาสบายดีพ้อคลิปหน้าด้วยจ้า บ๊ายบาย